วันนี้ตลาดหุ้นไทยทรงดีมากๆนะคะ ยังคงทะยานขึ้นได้อย่างต่อเนื่องหลังจากที่ผ่านพ้น หนึ่งพันห้าร้อย จุดมาได้นะคะ จะมีแผนกลยุทธ์การลงทุนอย่างไรติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณณัฐวัฒน์ อ้นรัตน์ Senior Executive Vice President จากบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะพี่เปียกค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แพนครับพี่ตั๊กครับ
ครับวันนี้หุ้นไทยทรงสดใสนะครับบวกมาได้กว่า
ค่ะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวฮะแล้วก็หุ้นชุด
อืม
A ชุด B พี่เปียกโอ้โหสดใสทีเดียวนะฮะ
ค่ะ
เออสดใสสดใส
ปัจจัยแบบนี้จะไปยังไงต่อดีครับพี่ตัดสินใจยังไงปล่อยไหลไปหรือว่าต้องทำกำไรฮะ
เอ้า ทำกำไรครับเพราะเพราะเขาสดใสกันเราก็
อ๋อ
หมองหม่นนิดหน่อยครับขึ้นมาเราก็ขายครับโดยเฉพาะแบงก์เนี่ยมามามากันเป็นพวงเลยครับเนี่ย
ค่ะ
อืมฮึ
เออเนี่ยแบงก์เนี่ยที่ที่เราเก็บกันไว้ก็ดูขายครับคือมันมีแนวต้านตรง
อืมฮึ
หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับสำหรับเซ็ตนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ข้ามได้ก็ไปแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งพันห้า
อืม
อืม
ร้อยห้าสิบ โทษที
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโซนนี้เป็นโซนขายส่วน หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ เป็นโซนซื้อยังตลาดยังน่าจะเป็นไซด์เวย์อยู่ครับ
ค่ะ
อืมฮึ
อันขายเสร็จแล้วเราก็ลงไปรับไอ้หนึ่งสี่แปดศูนย์ หนึ่งสี่หกศูนย์ว่าไป
อ๋อ ช่วงเวลานี้เนี่ยนะคะ หลายๆคนบอกว่าจังหวะของการปรับตัวเพิ่มขึ้น ส่วนใหญ่แล้วมันมาจากแรงเก็งกำไรส่วนไหนคะ เพราะว่านักลงทุนต่างชาติก็ดูหายหายไปแล้วค่ะพี่เปียคะ
คือมาจากแบงค์เลยครับพี่แผน
อ่าค่ะ
อืมฮึ
เอ่อเนื่องจาก มันมีมีแบงก์กรุงเทพอะครับเขามองภาพว่าเออเขารู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ต้องตั้งสำรองมากมากเท่าที่ปีปีที่แล้วแล้วครับ
อืมฮึ
อ๋อ
อันนี้มันก็เป็นเทรนด์ว่าเฮ้ยปีนี้แบงก์อาจจะไม่ต้องตั้งสำรองเยอะ
ค่ะ
กำไรก็จะเพิ่มขึ้นปันผลที่ที่เขาจะ ปีแล้วเขาไม่ได้จ่ายนะครับครึ่งปีหลังอ่ะ
ค่ะ
ก็มาจ่ายกันปีนี้เพราะฉะนั้นแรงเก็งกำไรจะอยู่ที่แบงก์เป็นหลักนะครับ
อืมฮึ
ส่วนพวกพลังงานเนี่ยราคาน้ำมันเมื่อคืนก็ที่เบรนท์นี่ก็แตะหกสิบเหรียญนะครับ เวสเท็กซัสก็ประมาณห้าสิบเจ็ดเหรียญนี่ก็เป็นขาขึ้นเหมือนกัน
ครับ
อืม
พวกปิโตรเคมีพวกพลังงานซึ่งเป็นหุ้นใหญ่หมดเลยครับ
ค่ะ
อืมขยับตัวหมดเลยแต่ว่าผมคิดว่า โดยโดยภาพแล้วเนี่ยผมยังค่อนข้างกังวลกับตัวสถานการณ์โควิด
ครับ
อยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราเราเราเล่นแบบ safe หน่อย
อืมฮึ
ลงแรงเราก็ซื้ออันนี้เราเข้าใจกันอยู่แล้วเพราะว่ารอบที่ผ่านมาก็คือลงไปละ
ครับ อืมฮึ
ค่ะ
พอขึ้นแรงมาเราก็ต้องขาย
อืม
ครับ
ให้ให้ใช้วิธีนี้ไปก่อน
ครับ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ช่วงนี้เน้นเล่นสั้นตามรอบนะฮะมากกว่าการที่จะสะสมในระยะกลางถึงระยะยาวใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ ใช่ใช่ ใช่รอบก็อยู่ประมาณสักสองอาทิตย์ที่เราคุยกันเนี่ยกำลังดีเลยครับเนี่ย
อืม ครับ
รอบที่แล้วรอบลงนะครับรอบนี้เป็นรอบขึ้นก็ประมาณสองสามอาทิตย์ขายซื้อทีขายทีครับประมาณนี้
อืมฮึ อืมฮึ
ค่ะ รอบนี้มันยังไม่มี มันยังพอมีตัวไหนที่เขายังไม่ขึ้นตามมาบ้างไหมคะพี่เปียก
โอ้เพียบเลยแต่ว่าเป็นเป็น
ค่ะ
มันเป็นหุ้นที่มันไม่ขึ้นยังไงก็ไม่ขึ้นอ่ะ
อือฮึ
เอา
เออคือแปลว่าเราซื้อเสร็จแล้วเราก็ต้องทิ้งไว้นู่นอ่ะไปไปหลังที่เขาฉีดวัคซีนแถว
ไม่ใช่เป้าหมายใช่ไหมฮะ โอ
อ๋อ
แถว้ มิถุนากรกฎาไปแล้วตอนที่ตอนที่ทั่วโลกประเทศใหญ่ๆนะครับ
ค่ะ
เขาเริ่มไปสี่ตัวเลขประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ cover ประชากรของเขาไปแล้วเนี่ย ก็ก็มีลุ้นหลายตัวครับ
อืมฮึ
อืม
แต่ว่าเราต้องเข้าใจก่อนนะครับไอ้หุ้นที่ไม่ขึ้นอยู่ตอนนี้
ถ้า ค่ะ
มันมันก็ต้องอีกอีกหลายเดือนเหมือนกันอะ
อ๋อ พอจะชี้เป้าได้ไหมคะ เผื่อใครอยากจะลงทุนระยะยาวแล้วก็รอ รอได้ รอได้
รอได้นะครับ
ค่ะ
ก็จะมีมีหุ้นปันผลนะครับ
ค่ะ
อ่าแอดวานนี่ก็ไม่ขึ้นนะครับ
อืมฮึ
อืม
อันนี้นี่ไล่ไล่ทีละตัวนะครับ
นิ่งมากเลย
ค่ะ
ครับ
สื่อสารนี่มันแทบไม่กระดิกเลยนะครับ
ค่ะ
แอดวานเป็นหุ้นปันผลอินทัชพวกนี้นะครับ
ครับ
เป็นหุ้นปันผลเป็นผลปันผลซึ่งเราสามารถซื้อได้แต่ว่าต้องเข้าใจก่อนว่า เดี๋ยวเดี๋ยวตอนตลาดลงมันก็จะเซด้วยนะครับแต่ว่ามันจะเซไม่เยอะละ
อืม
อืมฮึ
ค่ะ
เอ่อ เอส ซี จี พี ของปูนใหญ่นะครับตัวปูนใหญ่ก็ไม่ค่อยขึ้นนะครับรอบเนี้ย ลูกของเขาก็ไม่ค่อยขึ้นเช่นเดียวกันคือ เอส ซี จี พี ครับ
ค่ะ
ครับ
เอ่อแล้วก็มีพวก เอ่อถ้าใคร ปันผลตัวนี้ก็ปันผลดีนะครับไอ้ไอ้ถุงมือยางอะครับ
อืมฮึ
พอเวลาเขาฉีดวัคซีนกันเยอะหรือมีข่าววัคซีนเยอะๆเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็จะลง
อืมฮึ
แต่ว่าปันผลค่อนข้างดีครับตัวเนี้ย
ครับผลประกอบการก็ดีนะฮะ
ส่วน ใช่โนวัดีคิดว่าน่าจะปันผลดีด้วยนะ
เออเออ ครับอืมฮึ
อืม
เพราะฉะนั้นก็เหลือหุ้นปันผลหุ้นที่ยังไม่ขึ้น ซี พี โอ ก็ยังไม่ค่อยขึ้นนะครับ
อืมฮึ
เอ่อพวกพวกที่เป็นบริโภคภายในประเทศก็ยังไม่ขึ้นมีหลายตัวครับพี่แผนแต่ว่า
ซีพีออล มีข่าวเรื่องเครดิตนี่กระทบความน่าเชื่อถือไหมฮะหรือว่ากระทบต่อราคาบ้างไหมครับพี่
ต้อง มันมันก็พอมีบ้างนะแต่ว่าไม่ไม่ไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรอก
อืม อืม
แต่ว่ามันจะไปเกินหกสิบผมว่ายาก
อ๋อฮะ
ลงมาแถวห้าเจ็ดห้าแปดเนี่ยเก็บได้แต่ว่ามันเป็นการเก็บที่เราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า มันมันไม่ขึ้นเป็นลงเป็นรอบนะครับ มันมันก็แค่ถือไปขายปลายปีอะ
ครับ อืมฮึ
ค่ะ
ครับทีนี้ถ้าเกิดว่าอันนี้เป็นหุ้นระยะกลางระยะยาวแล้วถือแบบปันผลแล้วถือแบบ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ที่ยังไม่ขึ้น
เรื่องของการลงทุนอ่าฮะ
ค่ะ
ใช่
มาถึงกลุ่มที่อาจจะเล่นสั้นกันบ้างนะครับรอบนี้ที่ขึ้นขึ้นกันมาอย่างที่พี่เปียกบอกขึ้นมาแล้วก็ขายไปแล้วถ้าเกิดว่าย่อลงมาอีกตามจุดแนวรับเนี่ยถ้าเกิดคนที่เล่นรอบระยะสั้นมีตัวไหนบ้างครับ
ก็ถ้าเป็นถ้า มันการเก็งกำไรมีสองแบบนะครับแบบที่เล่นเป็นรอบๆเหมือนที่เราเล่นกันเนี่ยเรา
ค่ะ
ครับ
ก็จะเก็บแบงก์เก็บพลังงานเก็บปิโตรเคมีเก็บไฟฟ้า
อืมฮึ
เอ่อรอบนี้กลุ่มไฟฟ้าที่ยังไม่ค่อยมาก็จะเป็น จี พี เอส ซี นะครับ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็พอเล่นเก็งกำไรได้
อืมฮึ
เอ่อได้เหมือนกัน แล้วก็มีเก็งกำไรตามข่าวเช่นกัญชากัญชงอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
อืมฮึ
พอหุ้นมันจะลอยขึ้นมา
อืม
ไม่ว่าจะเป็นคาราบาวอิชิตัน เอ่อ อาร์ บี
อาร์ บีเอฟ
อาร์ บีเอฟ นะครับเอ่อ
ค่ะ
ครับ
อาร์บี เอฟ แล้วก็ ดี โอ ดีไอพี
อา
อะไรประมาณนี้ครับก็เล่นเก็งกำไรตามข่าวที่เข้ามาได้
ค่ะ
อืมฮึ
แต่ว่าก็ต้องเป็นเก็งกำไรแบบ stop loss นะครับเพราะเราอยู่ที่ที่บนข้างข้างบนนะครับ
ค่ะ
ครับ
พออยู่ข้างบนปั๊บเราก็ วางจุด stop loss ถ้ามันผิดทางก็จะได้ขายออกไปได้
ค่ะ พี่เปียกคะ มีนักลงทุนสอบถามมาเหมือนกันนะคะ บอกว่าพอบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยขึ้นมาเหนือ หนึ่งพันห้าร้อย อีกครั้ง มีความหวังเหมือนกันอยากจะให้ทะลุไปที่
ครับ
หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย เรามีโอกาสเห็นแบบนั้นไหมคะ
ครึ่งปีหลังพี่แพนต้องครึ่งปีหลัง
อืม ค่ะ
ตัวฝ่ายวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานของของ ซี ซี เอส ซี เอ็ม บี
ค่ะ
ให้ไว้ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ หรือ สี่สิบ ผมจำตัวเลขไม่ได้ละแต่ต้องเป็นครึ่งปีหลังนะครับแถวๆปลายปี
อ่า ค่ะ
ก็หมายความว่าจากนี้ไปเนี่ยมันคง ขึ้นบ้างลงบ้างขึ้นบ้างลงบ้างเป็นไซด์เวย์บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าโดยรวมๆแล้วเนี่ย ปลายปีเนี่ยน่าจะดีภายใต้ข้อสมมติฐานว่าวัคซีนฉีดตามระบบไม่มีไข้ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะแกะกลายพันธุ์นะ
อืมฮึ
ค่ะ
เอ่ออะไรที่มันเกินความคาดหมายไม่มี เกิดทางเกาหลีใต้กับเกาหลีเหนือ <laughs> ยิงกันอารมณ์ประมาณนี้ครับ
ค่ะ
ครับ
ไต้หวันกับจีนอารมณ์ประมาณนี้มันมันเป็นเรื่องที่ที่ถ้ามันเกิดหุ้นมันจะลงเปลี่ยนจาก
อ่า ค่ะ
เป้าหมายของเราไปเลยแต่ว่าถ้าเป็นโซนประมาณนี้มันจะค่อยๆขึ้นไปช้าๆไปเรื่อยๆพันหกร้อยเป็นไปได้แต่ต้องปลายปีครับไม่ใช่ไม่ใช่ช่วงนี้
อืม
อืมฮึ
ค่ะ ได้เลยค่ะพี่เปียกคะ วันนี้ขอบพระคุณ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
มากเลยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับพี่แพนครับพี่ตั๊กครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะช่วง